แล้วเวลาย้อมสีนี่ใครย้อม ย่าย้อมเหรอ่ะหรือว่ามีคนอื่นย้อมสีไหมนี่
เฮ็ดนำกันกับบักนางแม่
อืม โอเคก็สอนนะใช่ไหม
อืม
พาสอนพาย้อม อยู่ไหนอยู่ที่เชียงเพ็งนี่หรือยังหรืออยู่บ้านไหนอยู่เชียงเพ็งนี่
เอ้าก็มาอยู่นี่แล้วเนาะแม่เป็นผู้เกิดก่อนหมู่
อืม
แม่ลาจั่งเกิดมาแต่บ้านเซ
อ๋อ อ่ะแล้วตอนอยู่บ้านเซได้ทำไหมไหมหรือไม่
บ่รู้จักแหล้วบ่ทันได้เกิด
อ๋อยังไม่ <laughs> เอาแสดงว่าเกิดมาก็เห็นแล้ว
อืม
โอ้ยมันก็นานแล้วเนี่ย
เกิด
ย่า93เนาะ พอจะจำความได้กับปไหนล่ะปสามปสี่หรือปสองก็จำได้แล้ว
มันบ่คือคนซุมื้อนี้ตั่วคนสมัยแต่กี้
อืม ได้เรียนไหมตอนนั้น
ป.1 ป.2น่ะบ่ มันเฮ็ดเป็นเบิดซุแนวเก็บม่อนเกลือม่อนเก็บ
อืม
ม่อนใส่จ้อรอบฟักดอกปิดฟักดอก ให้แม่ก็ได้ญ้อนจั่งซี้
ปหนึ่งปสองปสอง8 ปี ย่าอายุ90ปีนี้94ใช่ไหม93 93 8 ปี5 ปีก็80กว่าปีแล้วสิ แล้วก็ ก่อนหน้านั้น แม่ของย่าก็ทำ
อันอยู่ป .3 ป.4นี่ไปปลูกม่อนเลาะเซแล้ว
อ๋อ
หาบฝุ่นใส่ม่อนแล้ว
ปสี่ก็10 ปี
อืม ออกโรงเรียนมาใหญ่เป็นสาวก็ โอ๊ยคือมันเลี้ยงม่อนกับแม่บรรทาบัวทองเขาเจ้าเป็นสาวใหญ่
อืม ครับ
โตเป็นสาวน้อย
อืม โอ้ยมันก็แปดแสดงว่า80 90 ปี100 ปีนี่ก็มีผ้าไหมอยู่นะบ้านเชียงเพ็งคนโบราณก็เป็นไหมไหม ไหมกับฝ้ายอะไรยากกว่ากันทำยากกว่ากัน
ไหม
โบราณน่ะ
ไหมก็เฮ็ดยากกว่าฝ้ายตั่ว
อืม
ราคาก็แพงกว่า
อืม
ฝ้ายก็ไปเฮ็ดไร่ฝ้ายเก็บดอกฝ้ายมาก็มาอิ้วมาปิด
อืมอิ่วฝ้าย
เออ ก็มาถีดก็มาล้อ แล้วก็มาเข็นใส่หลา เขี่ยออกจากเล็กในหลากับ เฮ็ดเป็นปอยเป็นปอยอุ้มบึ้มบึ้มไปก็ไปตำใส่น้ำ
อืม
แช่ไว้ก็มาต้มเข้าข่าฝ้ายกวดใส่อัก คนใส่เล็กเผือตำ สืบใส่ฟืม บ่อึดบ่อยากอิหยังแต่สิ
อืม
สาย
อืม
สิผ้าฝ้ายผ้าไหม นอกจากว่าเรือนใดบ่มักเฮ็ดจั่งอึด เรือนบ่อึดจักเทื่อแหล้ว
แล้วเวลามาตัดใส่นะ <coughs>
ก็ตัดใส่
เสื้อผ้านี่ใส่อยู่บ้านใส่ไอ้นี่ไปนานี่ เอาผ้าพวกนี้มาตัดนะ
ก็ผ้าฝ้ายเขาจำแล้ว
อ๋อ
ตัดเอาเองหยิบเอาเอง
อืม
จุบข้ามเอาเอง ย้อมบะเขือเอาเอง
มะเกลือนี่ก็สีดำ
คันว่าอยากได้ดำก็อยากได้สีข้ามก็บ่ต้องย้อมจุบหม้อแล้วก็นุ่งโลด คือสีเอามาจากบันที่ฐานก็อยากได้ดำปิ๊กก็เอาบะเขือมาย้อม แล้วจะมัก
ต้องย้อมคามก่อนไหมค่อยไปลงมะเกลือหรือว่าก็แช่แต่มะเกลือ เขาย้อมคามก่อน
เอาไป ย้อมบะเขือโลดมันก็บ่กินมันพอมนๆกุยๆนี่คันบ่จุบข้ามจักเกิน
อ๋อต้องจุ่มคามก่อน อ๋อ
แม่นี่บ่เป็นสาว
ครับ
ไปเอาบุญ กฐินฟังรำบันเซ่บันกลางบันโพธิโพไส้นี่คันไปน้ำมูนี่ เอาผ้าแพรญี่ปุ่นเคียนไว้นี่จุบหม้อ จุบเสือให้พ่อจุบส่งจุบเสือเฮ็ดให้หน้าเสือ เฮ็ดไว้เกี่ยวเข่าดำหน้าเฮ็ดเป็นสูตรเป็นสูตรอับใส่ หีบใส่กับไว้
ครับ
ตัดเองหยิบเอง
อ๋อ ก็ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงไอ้
เสือเนาะเสือลูกเขาโรงเรียนผู้นี่ก็ตำ
มอน
ผ่าฝ่ายได้ก็มัด ตัด
อืม
หยิบ
อืม
ตัว มันสิได้สบาย มีแห้งเด้อมีความสุขเจริญก้าวหน้าเด้อ มีความสุขเฮ็ดก็ได้ก็ให้ได้มีความมุ่งมั่นปรารถนาหน้าที่การงานเฮ็ดทำ ให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆให้ได้พ่อแม่พี่น้องบ้านเมืองเลย เพิ่งพาอาศัยมีอายุวันโนสุขังพลังโรคภัยอย่าพลาดมาใส่อย่าพาใจมีแต่ความสุข
รักษาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง